โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด วันนี้เราพามาชิมเครื่องดื่มเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ยังบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งอีกด้วยนะ รสชาติจะเป็นยังไง ป่ะ ไปชิมกันได้เลย อานี่เอ้ย มาหาข้าหน่อย ข้ามีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้เจ้ามาลองชิมในวันนี้ มา มา รีบ รีบ รีบมา รีบมาด่วนเลย ก่อนที่ข้าจะมาให้เจ้าดื่มนะ รีบมาหน่อย เดี๋ยวข้าจะมาให้เจ้าชิม เร็ว เร็ว ฮานี่ รีบ รีบมา เร็ว อย่าช้า มัวอึดอัดยืดยาดอยู่นั่นแหละ อยู่กับข้ามันต้องไว มันต้องรีบ มันต้องมีความกระตือรือร้น รีบๆมา รีบๆมา อย่าช้า และที่สำคัญอย่าตื่นสายด้วย การเป็นนักชิมเครื่องดื่มก็ต้องมีความกระตือรือร้น มีความฟิต มีความอึด มีความทน ไม่ใช่ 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 โทษที มีความกระตือรือร้น ขยันขันแข็ง เรียนรู้ทักษะให้มาก เก็บเกี่ยววิชาให้ได้เยอะๆ รีบๆมา รีบๆมา ข้าให้เวลาเจ้านับ 1 ถึง 10 เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มาแล้วครับปี้หนาน จึงหื้อจิมเครื่องดื่มยังครับผมนี่ อ๋อ แต่ทำโมสองคนปี้หนาน จุกั๋นหื้อหล่นมาหิมต๋านี่ จึงหื้อจิมเครื่องดื่มยังครับปี้หนานนี่ โอ้ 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 หัวใจ๋ป๊อดจะวายนี่ปี้หนานเอ้ย โอ้ อก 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 เฮ้ย อันนี้เห็นเจ้าบ่นว่าอยู่กับข้าเจ้าไม่ค่อยจะได้ชิมน้ำอะไรอร่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย เครื่องดื่มน้ำกุหลาบผสมผลไม้รวมเนี่ย ข้าจะให้เจ้าไปลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง และนี่ก็คืออีกบทเรียนหนึ่งที่เจ้าจะต้องได้เรียนรู้ ให้เจ้าได้เรียนรู้และบอกถึงรูปลักษณ์ของเครื่องดื่มนั้นๆ บอกรูปลักษณ์ของเครื่องดื่มที่บรรจุหีบห่อมีขายตามท้องตลาด เอาไปลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เออ นั่นเต๊อะ ก็ตึงว่าละ กะนึกว่าจะได้จิมของอย่างตี้ดีๆ ลำๆ ก็เปิ้นพ่องนี่ <laughs> เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้โห ถึงว่าละ ตึงมีหั้นอย่างนึ่งเนาะ ปี้หนานเนาะ เป๋นว่าอย่างอี้ก็นี่ เอ้า จิมก็จิมเนาะ บอกหมอกมาสักกำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วัยรุ่นกู้คู่กู้คนเนาะ มันก็สักเมาหื้อนี่ จิมเครื่องดื่มนี่ สักเท่าไหร่หื้อ ตามหลักการชิมเครื่องดื่มที่ข้าสอนให้เจ้านะ <laughs> ให้ตอบให้ได้แล้วว่ารูปลักษณ์ของมันจะเป็นยังไง <laughs> ถ้าไม่ได้แล้วหนาวแน่ บอกให้ได้นะฮานี่ <laughs> เฮ้อ เราจะบอกลักษณะของเครื่องดื่มอย่างใดนี่ครับ ปี้หนานนี่ฮะ นะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงไขเหนื่อยแต๊ๆ เนอะ ปี้หนานเนอะ ถ้าจะบอกคุณลักษณะมันอย่างใดของเครื่องดื่มตัวนี้นี่ ถ้าบ่ค่อยเข้าหนังสือเนี่ย มันตึงบ่ฮู้เรื่องกับเปิ้นแต๊ๆ จะบอกลักษณะอย่างใดนี่ฮะ ปี้หนาน อย่างใดอย่างใดก็ปี้หนานก็จ้วยบอกกั๋นจิมเนาะ ตึงไขเหนื่อยแต๊ๆ เอ้ย ตึงไขเหนื่อยแต๊ๆ เออ ก๋านเป๋นนักจิมเครื่องดื่มนี่เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ทนๆ ฟังกั๋นสักหน่อยนะครับผม ก็มีอะหยังก็พิมพ์คอมเมนต์กั๋นได้มาเลยครับผม มันจะไปยากอะไรฮะนี่ มา มา เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าเอง สอนวิธีการดูรูปลักษณ์ของเครื่องดื่มที่มีบรรจุภัณฑ์และหีบห่อ ที่มีขายตามท้องตลาด มา มา อย่าช้าเลย <laughs> ของมันง่ายนิดเดียว แค่มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยวข้าจะบอกเจ้าเอง เชื่ออาจารย์เถอะ อาจารย์ผ่านมาก่อน อาจารย์เรียนรู้มาก่อน ครับปี้หนานครับ เออ นั่นครับ ข้าจะบอกถึงรูปลักษณ์ลักษณะของบรรจุภัณฑ์ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์ หีบห่อ และแพคเกจจิ้ง ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ให้เจ้าได้เรียนรู้รูปลักษณ์ของเครื่องดื่มนั้นๆ อันนี้เอ้ย มันไม่ใช่ของง่ายๆ มันแต๊ๆ ว่ะปี้หนาน อู้ไปเรื่อยก้า แม่นก่อครับป้อแม่ปี้น้อง จี้นี่มันจะเจื้อถือได้ก่อนี่ฮะ ถ้าจะว่าไปเรื่อยก้าปี้หนานนี่ ว่าอย่างใดแหมครับปี้หนาน เวลาที่เจ้าไปเป็นนักชิมนี่ เจ้าจะได้เรียนรู้ เจ้าจะได้บอกผู้คนถูกว่า รูปลักษณ์ของเครื่องดื่มนั้นๆ เป็นยังไง อ๋อ ครับ ครับ เป็นยังไง เป็นแบบไหน คนฟังถึงจะได้เข้าใจ อ๋อ มันเป๋นจี้ครับ